เจอกันอีกแล้วครับกับคนคลั่งบอลประจำวันอังคารที่ หก ธันวาคมครับสำหรับเมื่อวานที่ให้ไป สี่ คู่ต้องบอกว่าผลงานพอทนครับให้ไปสี่ครับกินเต็มสองเสียเต็มสองครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับเมื่อวานให้อะไรไปบ้างครับคู่แรกครับเทียนจินไทเกอร์เจอกับกวางโจว เอฟ ซี คู่นี้ให้ต่อเทียนจินที่ราคาครึ่งควบลูกครับจบ ศูนย์ศูนย์ ครับโอ้เสียไปเต็มๆครับสำหรับคู่แรกครับคู่ที่สองเมื่อวานครับสเตอัวบูคาเรสเจอกับดาเซียมิโอเวนี่ครับคู่นี้ให้ต่อสเตอัวบูคาเรสที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับสเตอัวบูคาเรสครับถล่มไปห้าประตูต่อหนึ่งครับกินไปเต็มๆครับสำหรับคู่นี้ครับ คู่ที่สามเมื่อวานครับโครเอเชียเจอกับญี่ปุ่นคู่นี้ให้ ต่อโครเอเชียที่ราคาครึ่งลูกครับต้องบอกว่าเสียไปเต็มๆครับสำหรับคู่นี้จบ เก้าสิบ นาทีครับเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ครับสุดท้ายแล้วถึงแม้โครเอเชียจะชนะลูกโทษได้ครับมันไม่มีผลแล้วครับฟุตบอลครับนับกัน เก้าสิบ นาทีครับราคาต่อรองครับสำหรับคู่ที่สี่เมื่อวานครับต้องบอกว่าคู่นี้ครับทำให้เราได้กินครับ ทำให้เราได้พอคืนทุนครับสำหรับคู่นี้ครับบราซิลเจอกับเกาหลีใต้คู่นี้ให้ต่อบราซิลที่ราคาลูกครึ่งครับเป็นบราซิลที่ถล่มไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับกินไปเต็มๆครับสำหรับคู่นี้ครับวันนี้ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปเริ่มที่คู่แรกครับวันนี้ให้ทั้งหมดสามคู่ครับคู่แรกของวันนี้ครับ เป็นการเจอกันระหว่างริวโอเบโดพบกับลัดพามาครับคู่นี้เป็นการลงเตะฟุตบอลลีกเซกุนดาสเปนครับหรือดิวิชั่นสองของสเปนนั่นเองครับคู่นี้เตะกันเวลา ตีหนึ่งตรงครับตามเวลาบ้านเราครับสำหรับริวโอเบโดครับอันดับสิบสี่ของตารางคะแนนครับสิบแปดนัดที่ผ่านมาพวกเขามียี่สิบสามคะแนนครับสำหรับลัดพามัสตอนนี้ครับจ่าฝูงของตารางคะแนนครับสิบแปดนัดที่ผ่านมาพวกเขามีสามสิบสี่คะแนนครับสำหรับ ผลงานที่ผ่านมาของริวโอเบโดเจ้าบ้านวันนี้ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาไปเยือนเตเนริเฟ่ครับพวกเขาชนะเตเนริเฟ่ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับ ลัดพามัสครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปชนะสปอร์ติ้งกีคอนได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับคู่นี้เคยเจอกันนัดล่าสุดครับเป็นลัสพามัสครับที่ชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นราคาเสมอลัดพามัสครับสำหรับคู่นี้ผมมองเลยครับ มาเจอกันได้ถูกที่ถูกเวลาครับผลงานช่วงหลังของทั้งสองทีมต้องบอกว่าถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับริวโอเบโดเจ้าบ้านครับห้านัดหลังพวกเขาชนะไปถึงสามครับเสมอสองนัดยังไม่แพ้ใครครับเหมือนกันครับลัดพามัสครับห้านัดหลังพวกเขาชนะสามนัดเสมอสองนัดเหมือนกันครับต้องมาเจอวันนี้ต้องบอกสูสีกันเหลือเกินนะฟุตบอลลูกเดียวครับน่าจะเปลี่ยนผลการแข่งขันได้ครับสำหรับคู่นี้ผมมองนะครับ ถ้าจะให้เลือกจิ้มต้องไปอยู่ที่ทีมเยือนครับลัสพามัสครับสำหรับลัสพามัสพวกเขาครับฤดูกาลนี้พวกเขามาดีเหลือเกินพวกเขาตั้งเป้าครับจะเลื่อนขึ้นไปเล่นในลาลิก้าลีกสเปนให้ได้ครับลีกสูงสุดของสเปนให้ได้ครับสำหรับวันนี้พวกเขาครับอยากยึดจ่าฝูงยาวๆวันนี้จำเป็นต้องบุกมาเก็บแต้มที่ริวโอเบโดให้ได้ครับสำหรับริวโอเบโดพวกเขาฟอร์มดีเหลือเกินช่วงหลังไม่ยอมให้ ลัสพามัสมาเก็บแต้มที่บ้านของพวกเขาได้ง่ายๆครับสำหรับฟุตบอลวันนี้ครับแน่นอนครับสูสีแบบนี้ครับ ผมขอชี้ไปเลยครับที่ทีมเยือนครับผมคิดว่าทีมเยือนครับดูดีกว่าครับรูปเกม ทรงบอลของพวกเขาฤดูกาลนี้มาดีเหลือเกินครับลัสพามัสครับถึงแม้ช่วงหลังจะฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่แต่ผมยังมองว่าลัสพามัสครับยังดูดีกว่าครับ ผมเชื่อเหลือเกินครับลาสพามัสครับน่าจะบุกมาเก็บแต้มที่ริวโอเบโดได้ครับอย่างน้อยๆหนึ่งคะแนนก็ไม่เสียหายครับสำหรับรัฐพามัสครับมองนะครับลาสพามัสมีลุ้นเก็บสามคะแนนได้ครับอย่างน้อยหนึ่งคะแนนผมมองครับตัวผมคิดว่าไม่น่า จะมีปัญหากับลาสพามัสครับสำหรับคู่แรกวันนี้ครับยืนพื้นไปก่อนครับที่ราคาเสมอลาสพามัสครับเราไปต่อกันคู่ที่สองครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติสเปนเจอกับทีมชาติโมร็อกโกคู่นี้เป็นการลงเตะในฟุตบอลโลกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับคู่นี้เตะกันเวลา สี่ทุ่มตรงครับตามเวลาบ้านเราครับสเปนเข้ารอบมาเป็นที่สองของกลุ่ม E ครับ เรามาดูฝั่งโมร็อกโกครับเข้ารอบมาเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม F ครับผลงานของทั้งคู่เลยครับในรอบแรกครับสำหรับสเปนครับนัดแรกพวกเขาชนะคอสตาริกามาเจ็ดประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สองพวกเขาเสมอกับเยอรมันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มครับพวกเขาแพ้ให้กับญี่ปุ่นไปสองประตูต่อหนึ่งครับเข้ารอบมาเป็นที่สองครับมีสี่คะแนนครับสำหรับโมร็อกโกครับนัดแรกพวกเขาเปิดหัวเสมอกับโครเอเชียไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สองพวกเขาชนะเบลเยียมไปสองประตูต่อศูนย์ครับนัดสุดท้ายพวกเขา ชนะแคนาดามาสองประตูต่อหนึ่งครับเข้ารอบมาเป็นที่หนึ่งของกลุ่มครับมีเจ็ดคะแนนครับสำหรับคู่นี้เคยเจอกันเมื่อฟุตบอลโลกครั้งที่ผ่านมาครับเสมอกันไปสองประตูต่อสองครับสำหรับ คู่นี้ราคาเปิดมาเป็นสเปนต่อหนึ่งลูกครับแน่นอนวันนี้ครับสเปนพวกเขา ต้องเล่นเกมรุกใส่โมร็อกโกแน่นอนครับเป็นธรรมชาติของพวกเขาครับสเปนครับชอบเล่นเกมรุกครับโมร็อกโกครับพวกเขาแน่นอนอย่างที่เราเห็นพวกเขาแสดงให้เห็นนะครับว่า มาถึงจุดนี้ได้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับมาด้วยเพราะฝีเท้าครับฝีตีนของพวกเขาล้วนๆครับวันนี้ครับงานหนักแน่นอนครับโมร็อกโกมาเจอกับสเปนวันนี้ครับ โมร็อกโกเองครับพวกเขารู้ตัวเองดีครับว่าควรจะเล่นแบบไหนกับสเปนครับกับราคาหนึ่งลูกแบบนี้ครับแน่นอนครับพวกเขาต้องรับให้เหนียวๆไว้ก่อนเหมือนรอบแรกที่พวกเขาทำได้ครับรับแน่นๆแล้วรอสวนกลับครับเนี่ยครับฟุตบอลทรงของพวกเขาครับโมร็อกโกทำให้พวกเขามาไกลได้ถึงขนาดนี้สเปนเราไม่ต้องพูดถึงครับพวกพวกเขาครับฟุตบอลครับเท้าสู่เท้าครับเล่นบอลกับพื้นเป็นส่วนใหญ่ครับใช้ความเร็วของนักเตะในเกมรุกครับเข้าทำครับมีการเข้าทำหลายรูปแบบเจาะ จากด้านข้างครับทั้งลูกคอสลูกโอ้ต้องบอกลูกเจาะกลางสนามลูก ด้านข้างสนามด้านกว้างสนามครับพวกเขาสเปนครับเกมรุกหลายรูปแบบเหลือเกินนะวันนี้โมร็อกโกพวกเขาต้องกางตำราเกมรับมาสู้กับเกมรุกของสเปนนะฟุตบอลวันนี้วัดกันที่เกมรุกครับกับเกมรับของทั้งสองทีมนะครับสำหรับคู่นี้ราคาหนึ่งลูกผมยังมองว่าสเปนครับด้วยประสบการณ์ครับความเก่าของพวกเขาว่าผมคิดว่าพวกเขาน่าจะเอาตัวรอดได้ถึงแม้วันนี้จะต่อแพงไปครับแต่ยังวันนี้ต้องกัดฟันต่อครับต้องกั้นใจต่อครับสเปนผมคิดว่าเอาอยู่ครับจากประสบการณ์ของพวกเขาน่าจะทำให้พวกเขาเข้ารอบต่อไปได้ครับสำหรับวันนี้ครับคู่นี้ครับยืนพื้นพื้นไปเลยครับสเปนหนึ่งลูกครับ เราไปวัดกันที่ ตอนแข่งอีกทีว่าสเปนจะ top form หรือเปล่าจะยิงขาดหรือเปล่าครับสำหรับวันนี้ครับสเปนผมเชื่อว่ายังเหนือกว่าครับคู่นี้ขอซื้อใจที่ความเก่าครับความคมของพวกเขาครับสเปนครับคู่นี้คู่ที่สองครับไปที่ราคาสเปนต่อหนึ่งลูกครับเราไปต่อกัน คู่ที่สามครับคู่สุดท้ายของวันนี้ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติโปรตุเกสเจอกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับคู่นี้เป็นฟุตบอลโลกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับเตะกันเวลาตีสองตรงครับตามเวลาบ้านเราครับโปรตุเกสเข้ารอบมาเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม H ครับสำหรับสวิตเซอร์แลนด์เข้ารอบมาเป็นที่สองของกลุ่ม G ครับสำหรับผลงานของทั้งสองทีมครับรอบแรกครับโปรตุเกสนัดแรกพวกเขาชนะกาหน้ามาสามประตูต่อสองครับสำหรับนัดที่สองพวกเขาชนะอุรุกวัยไปสองประตูต่อศูนย์ครับนัดสุดท้ายพวกเขาแพ้ให้กับเกาหลีใต้ไปสองประตูต่อหนึ่งครับสำหรับสวิตเซอร์แลนด์ครับนัดแรกพวกเขาชนะแคเมรูนมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนัดที่สองพวกเขาแพ้ให้กับบราซิลเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับนัดสุดท้ายของรอบแรกครับพวกเขาชนะเซอร์เบียมาสามประตูต่อสองครับสำหรับคู่นี้เคยเจอกันมาหกครั้งครับผลงานค่อนข้างจะสูสีกันครับเป็นโปรตุเกสที่ชนะได้สามครั้งครับและเป็นสวิตเซอร์แลนด์ที่ชนะได้สามครั้งครับสำหรับ ราคาวันนี้เปิดมาเป็นโปรตุเกสต่อครึ่งลูกครับต้องบอกเป็นราคาอะไรที่วัดใจมากสำหรับคู่นี้ครับครึ่งลูกแน่นอนครับทั้งสองทีมครับอยู่โซนยุโรปด้วยกันครับรู้ไส้รู้พุงกันเป็นอย่างดีครับควรเล่นแบบไหนแบบไหนครับนักเตะของพวกเขาครับ เล่นอยู่ในลีกชั้นนำของยุโรปเกือบทั้งทีมครับโปรตุเกสแน่นอนครับพวกเขาครับมีสตาร์ดังครับมีแนวรุกระดับโลกโอ้โหต้องบอกว่า แนวรุกของพวกเขาครับพร้อมที่จะเล่นงานเกมรับของสวิตเซอร์แลนด์ครับสวิตเซอร์แลนด์เองพวกเขามาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะเกมรับของพวกเขาการเล่นที่มีระเบียบวินัยครับการเล่นเกมรับและรอสวนกลับครับที่มีรูปแบบแบบแผนที่แน่นอนครับเป็นสไตล์ของพวกเขาถ้าใครสังเกตครับใครดูฟุตบอลโลกมาครับสองสามสมัยหลังที่ผ่านมาสวิตเซอร์แลนด์พวกเขาเข้าผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายได้ทุกครั้งครับพวกเขาครับ เนี่ยครับเข้ามาในรอบในรอบแบ่งกลุ่มได้ตลอดครับพวกเขามาด้วยวิธีนี้ครับเล่นเกมรับให้แน่นๆแล้วรอสวนกลับครับแน่นอนครับวันนี้ฟุตบอลครับครึ่งลูกครับราคาเปิดมาแบบนี้ต้องบอกว่า ใครพลาดก่อนมีสิทธิ์ตกรอบครับสำหรับคู่นี้ครับคู่นี้ครับวัดกันไปเลยครับเกมรุกกับเกมรับของทั้งสองทีมเกมรุกต้องยกให้โปรตุเกสเกมรับต้องยกให้สวิตครับสำหรับคู่นี้ตัวผมแอบชอบไปที่สวิตครับผมมองครับสวิตเซอร์แลนด์เจอกับทีมใหญ่พวกเขามักจะทำได้ดีครับพวกเขาครับโอ้โหมีเกมรับที่เหนียวแน่นครับสไตล์พวกเขาครับบอลทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆครับไม่ได้ก็ไม่เสียไว้ก่อนครับคู่นี้ผมคิดแล้วครับว่าไม่จบภายในเก้าสิบนาทีครับน่าจะได้ต่อเวลาครับสำหรับคู่นี้ครับคู่นี้รักที่บอลรองครับสวิตเซอร์แลนด์น่าจะเอาอยู่ครับสำหรับคู่สุดท้ายวันนี้ครับคู่ที่สามวันนี้ครับให้รองสวิตเซอร์แลนด์ที่ราคาหนึ่งลูกครับคู่นี้เด็ดจริงๆครับสำหรับวันนี้ครับใครที่ยัง ต้องบอกว่าไม่มีกลุ่มนำเล่นครับอยากมาตามผมหรืออยากสวนผมครับต้องบอกผลงานช่วงนี้ค่อนข้างจะดีครับโดยรวมครับค่อนข้างจะดีครับถึงแม้ผลงานครับจะกระท่อนกระแท่นแต่อย่างน้อยครับยังบวกอยู่ครับยังทำให้เราได้พอได้มีแรงได้ไปต่อครับมีทุนได้ไปต่อครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ทีเด็ดสามคู่ผมให้อะไรไปบ้างเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังครับคู่แรกครับริวโอเบโดเจอกับรัฐพามาสคู่นี้ให้ที่ราคาเสมอรัฐพามาสครับคู่ที่สองครับสเปนเจอกับโมร็อกโกคู่นี้ให้ต่อสเปนหนึ่งลูกครับคู่ที่สามครับโปรตุเกสเจอกับสวิตเซอร์แลนด์คู่นี้ให้รองสวิตเซอร์แลนด์ที่ราคาครึ่งลูกครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันครับอย่าลืมครับกดไลค์กด subscribe กดติดตามครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับ วันนี้ครับค่ำคืนนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกและกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับกับคนคลั่งบอลครับ